สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หลังจากที่เลิกงานจากที่โรงเรียนนะคะ ออนก็เลยแวะที่วอลมาร์ทนะคะ พอดีว่าเดินซื้อของนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะได้เครื่องไอ้ที่เขาทำแบบเหมือนไอ้ grill แฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ย่างแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็พวกทำมัฟฟินนะคะ แล้วก็มีโดนัทด้วยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะ เห็นไหมคะทุกคน สี่เครื่องนะคะมินินะคะ เครื่องเล็กสี่อัน รู้ไหมคะ ราคาเท่าไหร่ 9 ดอลนะคะ 9 ดอลสี่เครื่องเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย พอดีก็ดูนะคะ แล้วก็พอดีว่าพนักงานขายก็บอกว่าเขาเพิ่งมีเหลือเครื่องเดียวไม่มีมันไม่มีอะไรเสีย ไม่มีอะไรชำรุดเขาแค่อยากขายเขาก็เลยว่าทำราคาลดราคานะคะเพิ่งติดราคาลงนะคะ แล้วก็ออนก็ไปเจอพอดีนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเมนูนะคะว่าแต่ละเครื่องทำอะไรบ้างนะคะ เมนูของเขาเมนูเนาะแล้วก็โอเคเรามาดูข้างในเลยนะคะ เรามาดูอันแรกนะคะ mini grill นะคะ mini grill เห็นเนาะ mini grill ก็เครื่องประมาณนี้แหละค่ะ ก็เหมือนที่น้องจอยทำแซนด์วิชนะคะ ก็จะพอดีกับแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำแฮมเบอร์เกอร์หรืออันนี้จะทำแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยสะดวกสบายเหมาะกับว่าเวลาที่เราฝึกให้ลูกนะคะทำอาหารนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวอฟเฟิลนะคะวอฟเฟิลแล้วก็เรามาดูกันเลยวอฟเฟิลก็จะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ อันนี้จะเป็นสีฟ้าเนาะสีฟ้าสีเขียวอ่อนๆ ดู จะเป็นเหมือนขนมเขาเรียกว่าอะไรนะรังผึ้งบ้านเราเนาะแบบนี้แหละ นี่เลยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะสี่เครื่องนะคะ ก็ตกประมาณถ้าเป็นเงินไทยเราก็300เนาะทุกคน300ไม่ได้มาอันนี้เครื่องนี้ออมเล็ตนะคะทำออมเล็ตอันนี้นะคะก็จะเป็นมินิเล็กๆสำหรับอาหาร breakfast นะคะอันนี้เหมาะกับลูกสาวตอนเช้าพอดีเลยเนาะเหมาะเจาะพอดีเลย3 4เครื่อง อันนี้มินิโดนัทนะคะ เราทำโดนัทอันนี้เลย โดนัทสีแดงนะคะสามอันนะคะ ดีมากเลยนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ทำอะไรได้บ้างเนาะ อันนี้แบบสี่เครื่องนะก็นะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยเนาะ ได้สี่เครื่องไหม ดูสิทุกคน โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ